Ah, also known as the Improv Chang Class or 0 9 Class, s t a n d as the next major evolution in China nuclear power attack submarine fleet. It's a vessel that represents the s t a t of technological progress and strategic ambition. Built to meet the gap between China's current submarine force and the advanced design of the United States and Russia. In this review, we'll explore every detail, from its exterior design and interior technology to its performance, safety system. มีข้อด th ีต้นทุนการประเมินและการประเมินสุดท้ายเลยพูดกันว่าตัวภายนอกแอบเปิดกลอนเดอะไทศูนย์เก้าห้า S ฮาวดีไซน์อิสเลฟวิดดิ้งและบีฟาอิเดียร์ดรอปเทปเปสออปติมไลส์ฟอสเทลและไฮโดรเรนวิดดิ้งและวอเตอร์รีสตันและซาวน์ฟิกเนเจอร์ออนไลน์เดอะออเดอร์ไทศูนย์เก้าสามเดอะไทศูนย์เก้าห้าอีฟอีฟิเบตวิกเอฟัมเจนโรเพลชั่นซิสเต็มเอฟเฟอร์ส4ไชนีสซัมมารี ดิสโพรพิชั่นเมทัลพรีเพลสเดอร์ทรดิชั่นแนลโปรเปนเลอร์ลักติคอลีมิเนียลซิงเกิลวิเทชั่นน้อยแอนเมคกิ่งเดอะซับมารีฟาร์ฮาร์เดอร์ทูดีเทคไบโซนาเดอะเฮาอีสมอลคอมแพกมูดลี่เบลนดิ่งอินทรูเดอะเฮาฟอร์มิดิราดาแอนอะคูสิกโพรไฟเดอะเอ็นทายแอคทิเวชั่นเซอร์เฟซอีส์คัพเปอร์อินเอ็ดวันอันเดอร์ชอยท์ไทสเปเชียลซาวด์อับเซอร์บิ่งแมทเทอเรียลและชัตเตอร์โซนาเวฟคีปิ่งเดอะซับมารีฟคิดเดนจากเอนเนมี่ดีเทคชั่นเดอะเฮ เป็นเบรกออฟวิดสเตนดิ้งเด็บออฟอัพทูห้าร้อยเมตรโรมันยูโรคุณชันแอนด์ลิซิโอเปอร์ลาบินตีดาวเลสบูดอินไซด์หรืออินเทอร์เนียเดอร์ไทยศูนย์เก้าห้าฟีเจอร์เออโมเดอร์ไนน์แอนด์ดิจิตอลไลซ์คอนโทรลเซ็นเตอร์เอซิมมิฟิเคียนลีฟฟรอมอิตรีเดเซอร์เดอะคอมแบตต์อินโฟร์เมชันเซ็นเตอร์ดีพูลลี่อินทิเกรตต์วิดมันติสครีนดิสเพลย์แอนด์เอไอแอสิสต์ต์คอมมานด์สิสต์เอมออฟเฟอริงเดอะครูเวลไทม์พัคติคัลอาวเวนิ Automation has been significantly increased, allowing a s m a l l e r c r e w of around 100 c e m e n at the entire submarine efficiently. Living conditions have also been improved. The compartment are quieter due to advanced insulation and better air filtration, e n s u r e cleaner and more breathable air during long underwater m i s s i o n The nuclear reactor compartment is isolated using r a f t a o u n t technology, m i n i m i i n g vibration transfer to the hull and enhancing s a l e t y เหนือโซน่าและอิเล็กทรอนิกส์คอนโทรลรูมอาไฮลี่ออโตเมเท็ดฟีเจอริงอินโฟเทนซ์บายบายเวสเทิร์นดิจิตอลคอมมานด์ซิสเต็มไลโนฟิวส์กินเหนือเวอร์จิเนียคลาสซับมารีน moving to perform เหนือไทสูตร95เอสพิลิฟต์ทูบีอันมันเหนือมอส์พลังกว่าฟูลซับมารีนจีน่าแฮสเอเวอร์โปรดี with a displacement of around 7,000ตันซับมารีนแอนด์เอเนียมเพลียมโรพาชั่นซิสเต็มคาร์บเปอร์มอลออฟสปีดเอ็กซิลลิ่ง30น็อตดิซับมารีนี้ฟิวส์ for endurance and speed อีกโอเปอเรชันนอลเรนจ์อีส์เวอร์ชวลลี่แอนด์ลิมิตตัดคอนสตรีน only by food and crucifeminator แดนทูเอลเดอร์แอดวานซ์บัมเจ็ตโปรพเซชันเอนชูว์มินิมัลน้อยเลเวลประมาณเดททูบีไควเตอร์แดนเดอร์อินฟลักท้ายศูนย์เก้าสามเอบีอัพทูสิบห้าดิสเบลอินคอมแบ็กเดอร์ท้ายศูนย์เก้าห้าอีกอีกคุเป็นบิสกิตห้าร้อยสามสิบสามมิลลิเมตรทอมเปโดทูถ้าไปเบิร์กออฟล้อนชิงแฮมมี่ไว้ไว้ยูหกทอมเปโดแอนติชิมิซิเลสแอนด์มาย but the most notable upgrade is the ดอะเวอร์ l ิเคอลลอมสิสเทมโล t คเต e ที่ไฮเดรเ l which h a s f i v i a 18ซ u p e r s o n i c a n t i c h i ี้ชิป i l ส s ลเ and possibly CJ 10 Land Attack Cruise Missiles. This keeps the Type th 095 Dual Capability, both anti-surface warfare and land strike mission. Something that flag. the real Chinese SSN l a c k The onboard sonar suite is a sophisticated combination of b o o u n t array, flank array. แอนโทอาร์เรทิฟวิ่งเดอะซับมารีนเอเนียลบสามร้อยหกสิบดีฟรีดิเท็กชันคาปาบิลิตี้ดาวเลสเอ็กซัมเมนเดอะเซฟตี้ฟีเจอร์นิวเคลียร์พาวเวอร์ซับมารีนรีไฟน์ดโซลูต์เซฟตี้ฟีซชันแอนเดอะไฮสูดเก้าห้าอินเตอร์แกรมเซเวอรัลมิลแอดวานซ์เมนต์อิทเรเดเตอร์ซิสเต็มอีสต์ดีไซน์วิดพลาสติกคูลลิงเทคโนโลยีเอนจิ่งแดชอินเคสออฟอิมเมอร์เจซีชั้นดาว เครื power. And power layer, ่องเรี่ยเก็ตยังคงใช้พลังงานจากแหล่งภายนอกเพื่อเล่นแบนออกซิเจนเจเนเรชันและระบบพลังงานให้พลังงานเพิ่มเติมสำหรับชั้นล่างที่พิจารณาจากฟังก์ชันการทำงานในเงื่อนไขที่ไม่แน่นอนไดอาร์มันต์ก็ควรจะใช้บัตรเงินแก๊สแทนหรืออัลเทอร์เนทีนในเหตุการณ์ที่เกิดความเสียหายหรือเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ตกน้ำเพื่อจัดการกับความดันน้ำที่สูงขึ้นในกรณีฉุกเฉินและเพื่อจัดการกับอุปกรณ์อิสระหรือเครื่องมืออัตโนมัติเพื่อช่วยในการช่วยเหลือในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ การสร้างคิวบิ้นแฮมที่ยึดต่อกับอะวานซ์คอมโพสิตแมทเทียลเพื่อ Ensure ความเสถียรในยุ่งยืนยาวนานอีกต่างหนึ่งอินบอร์ดไดอะโนสติกซิสเต็มความต่อเนื่องที่มอนิเตอร์เรียกเก็บประสิทธิภาพเทอร์เพลเทอร์และแอนติเมทรอนมิเตอร์คอนดิชันอินสแตนลี่เอเล็กทริกเดอร์ฟูดเอ็นดีเอฟออนลีน์นาวีมูฟออนคือเดอร์ยูนิตซึ่งถอยและใช้สูตรเก้าพักก่อนอพาร์ท การดิจิท ch okay ัลโอเอบังเกตัวพัฒน์ิสต์มาร์เอฮิสุันคอมไนส์โตปอร์ไทยลีสบัฟฟารีเทคโนโลยีฟีเจอร์ระบายความรีวิวอันงกฤษน้อยทัพที่เดชไทยส้าน95อินเดเรนดีเรสแอนด์วานบัฟฟารีไลท์เดอะยูเอส เ e ทีเมียคลาส8 UK a t e r Class เบ็ขั้นอินเวอร์ิกล้อน Capability Platform รืองยนต์ยูเ er รัมารี i n a Multi-Role Platform Capable of e n g i n g Surface, Land, and Air Targets a r t The Integration of AI-Assisted Combat Management System and Advanced Sonar Array Significantly Enhance Detection Accuracy and Situational Awareness For The s u m a r y o เราแฮมฟิลล์อัพเกรดใหม่สำหรับบลูสตี้แอนด์โรบินส์เมื่อช่วงเดือนนัดโพลิทิเฟอร์บัตเอาต์โซ่คาเปลโดออฟทิฟเฟอร์ได้ราสซี่เพื่ออินฟอร์มลิงค์แอนด์โอเปอเรชันอลในแวดล้อมที่มุ่งชี้นักต่ออิงแอตเลตันฟูลฟูลคอมพอร์ตแอนด์น้องบริเวณแอนด์แวนเมนต์เอเมเชนซี่เว้นจุดทำสุไคร์ออฟฟิเชียลติเกอร์อาร์น็อตทัฟลิฟลี่เอเวอเรอร์บัตมีเป็นอันลิสต์เอสเตทมิสติสจุนิคฮอสฟิววีหนึ่งจุดแปดถึงสองจุดสองดอลลาร์ ดิจิเตทซิมพลิเคียนอินเวสเมนต์บัตคอนซูเนอร์มิงเดอร์เทคโนโลยีโน่นบอร์ดเดอะวิกเกอร์อีสต์คอมเพตติฟีคอมเพรชั่นทูเวนเทอรีวิวรีส์ฟอร์อินสแตนด์เออูเอสเวิร์ดที่เหนือคลาสซัมบารีคอสโทเวอร์สามดอลลาร์เมคกิ้งเดอร์ใช้สูตรเก้าห้าเอโลเวอร์คอสบัตไคลนี่คาบเปอร์เทอร์แอพเพนเอตีฟไฟแนลลี่เพลสคอนเฟิร์มด้วยเอคอมเพลนซีบีวันเลชั่นเดอร์ใช้สูตรเก้าห้าดิจิเททเอเจเนเรชันอลหรือฟอร์ดดิจิทีฟเวอร์ชั่นอาร์นี่ดาบ โชว์เคสท t ่น่าสนใจในควา design, build, and operate multi-tubmarine และแข่งขันกับประเทศในระดับโลกอีกคอมบิเนชันของสิ่ง Advanced r o p u l s i o n long-range missile capability, and integrated AI-driven system position it as a true next-generation warship. Strategic a u l y it enhances China's undersea deterrence power and extend its reach into the Pacific and Indian o c e The i m p r e m e n t i n g o u l a s t i c and automation reflects c i n a s shift from quantity to quality, focusing on fewer but more advanced submarines. In summary, the Type 095 is not just an i m p r o v e d v e r s i of n o the c h a n g s l a it is the beginning of a new era in Chinese undersea warfare. It embodies steel, strength, intelligence, and endurance. Quality that marks the evolution of China's submarine s l i e t from coastal defense to global projection. วิดเดอร์ไทศูนย์เก้าห้าไชน่ามูควันสเตปโมเซอร์ทูอาชีวิ่งพาริตรีวิดเดอร์เวิลด์ส์ลีดดิ้งดาวอล์ดพาวเวอร์สินาลิ่งแดดเดอร์ฟิลเตอร์ออฟอันเดอร์ซีโดมิเนนต์อีสต์แรมบิดลีฐานจริง